ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาน่าสนใจในวันนี้ขอเชิญทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้ก่อนเพราะในทุกสัปดาห์เราจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญหายากเหรียญสะสมและธนบัตรรุ่นพิเศษที่หลายคนไม่คาดคิดว่ามีมูลค่าซ่อนอยู่กลับมาเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่องการกดติดตามของท่านไม่เพียงช่วยให้ท่านไม่พลาดข้อมูลสำคัญแต่ยังเป็นกำลังใจสำคัญให้เราผลิตเนื้อหาคุณภาพดีสำหรับผู้ชมทุกท่าน โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตยาวนานและชื่นชอบประวัติศาสตร์วัตถุเงินตราเหมือนทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาท ไทยไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไทยแลนด์ หนึ่งบาทคอยซึ่งเป็นเหรียญที่หลายท่านอาจมีติดลิ้นชักบ้านติดกระปุกเก่าหรือเก็บไว้โดยไม่ทันรู้ตัวเหรียญที่คนส่วนมากเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดากลับอาจมีรายละเอียดที่แตกต่างจากเหรียญรุ่นอื่นและรายละเอียดเพียงเล็กน้อยนั้นเองอาจทำให้มูลค่าของเหรียญเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ใครหลายคนคาดคิดสิ่งที่น่าสนใจก็คือเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังก้าวสู่การพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องสังคมไทยยุคปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการะพิมพ์เหรียญในช่วงดังกล่าวจึงสะท้อนทั้งเทคโนโลยีการผลิตและนโยบายการเงินของประเทศในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีจุดเด่นที่หลายคนอาจมองข้ามไปหากเป็นเหรียญที่ใช้งานทั่วไปก็อาจไม่มีมูลค่าพิเศษแต่ในกลุ่มนักสะสมเหรียญเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บางแบบมีข้อสังเกตที่ทำให้มีความน่าสนใจเช่นรายละเอียดบนภาพพระบรมฉายาลักษณ์ความคมชัดของลายเส้นด้านหลังรวมไปถึงสภาพผิวเหรียญที่อาจมีความแตกต่างเพราะกระบวนการผลิตในแต่ละล็อตไม่เหมือนกันสิ่งเล็กๆเหล่านี้คือหัวใจของนักสะสมที่มองหาเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเหรียญ ย่อยแต่ละเหรียญผู้ชมที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปมักเป็นกลุ่มที่มีทั้งประสบการณ์และความทรงจำเกี่ยวกับยุคสมัยของเหรียญรุ่นเก่าๆอยู่แล้วหลายท่านอาจเคยใช้ผ่านมือหรือเคยเห็นตอนที่ยังเป็นเหรียญใหม่ๆการที่ได้กลับมาดูเหรียญเหล่านี้อีกครั้งจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของมูลค่าแต่ยังเป็นการย้อนวันวานไปพร้อมกับได้เรียนรู้คุณค่าที่เพิ่มขึ้นของสิ่งที่คุ้นเคยเหมือนกับการได้มองสิ่งเดิมในมุมใหม่ที่แตกต่างออกไปเราจึงอยากชวนทุกคนลองเปิดกล่องของสะสมลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งหรือแม้แต่กระเป๋าสตางค์ใบเก่าที่ไม่ได้เปิดใช้มา นานเพราะบางครั้งโชคอาจไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่คิดการค้นหาเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ไม่ใช่เพียงการค้นหามูลค่าแต่มันคือการค้นหาประวัติศาสตร์ชิ้นเล็กๆที่อยู่ในมือเราในปัจจุบันกระแสการสะสมเหรียญเริ่มกลับมาคึกคักขึ้นอีกครั้งโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยที่เริ่มหันมาสนใจการเก็บเหรียญเป็นงานอดิเรกซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทั้งเพลิดเพลินผ่อนคลายและยังได้ใช้สายตาความละเอียดและประสบการณ์อย่างเต็มที่การพิจารณาเหรียญแต่ละเหรียญอย่างช้าๆเป็นกิจกรรมที่สร้างสมาธิและเสริมสุขภาพจิตได้ดีแม้จะไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะมีมู และค่าสูงแต่ทุกเหรียญที่เก็บไว้อย่างตั้งใจล้วนมีเรื่องราวหากท่านใดมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แนะนำให้ลองตรวจดูรายละเอียดบนเหรียญเช่นความคมชัดของตัวอักษรความสมบูรณ์ของขอบเหรียญรวมถึงสภาพโดยรวมหากเหรียญมีความแปลกเช่นตัวเลขไม่ตรงขอบพิมพ์เอียงหรือมีจุดบกพร่องเล็กน้อยซึ่งเกิดจากเครื่องพิมพ์ในยุคนั้นก็มีโอกาสทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นมากเป็นพิเศษความแปลกเล็กน้อยอาจกลายเป็นความโดดเด่นที่นักสะสมกำลังมองหาอยู่ก็ได้การดูแลรักษาเหรียญก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญมากหากท่านพบเหรียญเก่าไม่ควรล้างหรือขัดด้วยสารเคมีเพรา เพราะอาจทำให้ผิวเหรียญเสียและมูลค่าลดลงทันทีการเก็บเหรียญควรเก็บในที่แห้งสะอาดใส่ซองพลาสติกที่ไม่ทำปฏิกิริยากับโลหะและหากเหรียญสภาพดีควรเก็บไว้ในใส่สมุดสะสมเพื่อรักษามูลค่าในระยะยาวในบางกรณีเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่มีสภาพดีเยี่ยมหรือมีลักษณะเฉพาะจากการผลิตอาจถูกนักสะสมประเมินให้มีมูลค่าสูงกว่าที่หลายคนคิดมากความน่าสนใจของเหรียญรุ่นนี้คือไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีคุณค่ามากขนาดนั้น จึงทำให้การค้นหาเหรียญนี้เป็นเสมือนภารกิจเล็กๆที่ทั้งสนุกและน่าตื่นเต้นโดยเฉพาะสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบความท้าทายแบบพอ อดีอดีไม่หนักเกินไปแต่ให้ความรู้สึกได้ลุ้นในทุกครั้งที่ค้นหากล่องเก่าๆในบ้านตลอดเวลาที่ผ่านมาเราพบว่ามีหลายท่านที่นั่งดูวิดีโอของเราแล้วเข้าไปค้นเหรียญในบ้านของตัวเองและบางคนก็พบเหรียญที่มีมูลค่าสูงอย่างไม่น่าเชื่อนั่นทำให้เราเชื่อว่าผู้ชมทุกคนก็มีโอกาสพบเหรียญหายากได้เช่นกันเพียงแค่ลองค้นดูอย่างตั้งใจสักครั้งก่อนที่เราจะจบคลิปในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบหากยังไม่ได้กดติดตามขอเชิญกดติดตามตอนนี้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับเหรียญมีมูลค่าต่างๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในคอ รั้งต่อไปและอย่างที่หลายท่านรอคอยมูลค่าที่เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บางแบบสามารถทำราคาได้ในตลาดนักสะสมปัจจุบันนั้นสูงถึง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งเป็นจำนวนที่ทำให้หลายคนประหลาดใจเพราะใครจะคิดว่าเหรียญหนึ่งบาทที่เคยหมุนเวียนในมือเราจะมีโอกาสมีมูลค่าได้ขนาดนี้หวังว่าคลิปในวันนี้จะทำให้ท่านได้แรงบันดาลใจเล็กๆในการค้นหาเหรียญเก่าที่อยู่ใกล้ตัวอาจจะไม่ใช่เหรียญที่มีมูลค่าสูงเสมอไปแต่ทุกเหรียญที่พบมีเรื่องราวในตัวเองและเรื่องราวเหล่านั้นเองที่ทำให้การสะสมเหรียญมีความหมายขอบคุณที่รับชมแล้วพอ บอกกันใหม่ในคลิปถัดไป